สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนวิ่งล่างของแอดเก้าเงินเก้าทอง สูตรคำนวณวิ่งบนของอาจารย์ได้เลขห้า ข้อมูลล่างของอาจารย์ได้เลขสองทุกท่าน ตามนี้ครับ บนห้าล่างสอง หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวของแอดขุนแผนนครพนม งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกกับแปด หกมานะครับ ไปหลักร้อย หวยออกหกเก้าศูนย์ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลขหกเข้าหลักหน่วย งวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหก ทางเดินเลขสองงวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดกับศูนย์ทุกท่านแปดกับศูนย์ ตามนี้ครับ เด่นรอสน เลขเด่นสองตัว ต่อมาครับก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนล่าง สูตรคำนวณเลขวินของอาจารย์ได้หนึ่งสองหกแปดเจ็ดศูนย์ห้า หนึ่งสองหกแปดเจ็ดศูนย์ห้า ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับ รวมแล้วได้ยี่สิบเอ็ดชุด มาต่อกันที่แนวทางครบสามตัวบนของอาจารย์ทรัพย์เศรษฐี งวดที่ผ่านมาครบอยู่นะครับ มีศูนย์มีหก แล้วก็มีเก้าหวยออกหกเก้าศูนย์ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านอยู่ด้านล่าง สูตรคำนวณ ครบสามตัวบนได้หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นรสนเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลขหกเข้าหลักร้อย งวดใหม่ได้หนึ่งสองสามทุกท่านหนึ่งสองสาม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสูตรสองสูตรของอาจารย์ทุกท่านจะเป็นสูตรเลขคี่กับสูตรปกติ สูตรเลขคี่ของอาจารย์งวดใหม่ได้เก้าหนึ่งสาม สูตรปกติได้หนึ่งสองสามนะครับตัวชนได้หนึ่งกับสามทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ แนวทางอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์แบ่งปันมา มาต่อกันที่แนวทางเด่นสอนบนแบบสามตัว สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างได้เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้าทุกท่าน ตามนี้ครับสูตรคำนวณของแอดทรัพย์เศรษฐี ต่อมาจะเป็นแนวทางตัวเดียวบนของแอดบิวงวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขศูนย์ทุกท่าน ศูนย์ก็มานะครับหวยออกหกเก้าศูนย์ งวดก่อนหน้าได้เลขหนึ่งก็เข้านะครับงวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหก ผมลงให้ทั้งสองงวดเลยทุกท่าน งวดใหม่ได้สองนะครับใบฝั่งทางขวาสุด หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดไปทุกท่าน ตัวเดียวบนได้เลขสองมาลุ้นกันจะมาไหม ต่อมาครับก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบน สิบหกชุดนะครับที่อาจารย์แบ่งปันมาก็ตามนั้นเลยทุกท่าน แคปหน้าจอดึงชุดเด่นไล่เรียงดูได้นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยบนของแอดยืนใบเขียวหรือว่าแอดยืนบุญเลิศ สูตรคำนวณหลักร้อยงวดใหม่ของอาจารย์ได้แปดตัวเดียวหลักสิบได้หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า หลักหน่วยได้สอง หก เจ็ด แปดนะครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนร้อยกับสิบหลุดนะครับเข้าแต่หลักหน่วย หลักหน่วยงวดก่อนของอาจารย์มีเลขศูนย์งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขหกงวดที่ออกหนึ่งหนึ่งหก งวดใหม่หลักหน่วยของอาจารย์ได้สอง หก เจ็ด แปดนะครับ มาต่อกันที่แนวทางวิ่งบนเจ้าจอเลขวิ่งสองตัวของแอดเก้ งวดใหม่สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด วันที่อยู่ด้านล่างหนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นรสนเลขเด่นสามตัว สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่านเจ็ดแปดเก้า ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสอนอบน เลขเด่นสามตัวสูตรนี้ของอาจารย์นะครับ อาจารย์คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าทุกท่านสูตรนี้เจ็ดแปดเก้า หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนเลขเด่นหกตัวของแอดบายทิเบิลพี งวดที่ผ่านมามีเลขเก้านะครับเข้าหลักสิบ แถมหลักร้อยมาด้วยนั่นก็คือเลขหกนะครับ งวดใหม่ไปฝั่งทางขวาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทุกท่าน เด่นสอนบนเลขเด่นหกตัว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสอนบนไปกลับ ของแอดกัปตันงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน มัดรวมกันแล้วมีศูนย์เก้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองสี่หกกับสามเจ็ดหนึ่งนะครับ สองสี่หกกับสามเจ็ดหนึ่ง แนวทางสอนบนไปกลับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสามตัวของแอดเณรแก้ว งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์เข้านะครับมีเลขศูนย์เข้าหน่วย แถมหลักร้อยมาด้วย งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับสามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เก้าสามห้าหกนะครับ เก้าสามห้าหก มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนส่วนมากมาสิบหน่วย สูตรคำนวณของ แอด เค สิบสาม งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดนะครับอาจารย์คำนวณได้ห้าหกเจ็ดเก้าทุกท่าน ห้าหกเจ็ดเก้างวดที่ผ่านมามีเก้านะครับเข้าหลักสิบ ถัดมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของ แอด เค สิบสาม เป็นแนวทางสิบบนแล้วก็หน่วยบนนะครับหลักสิบอยู่ฝั่งทางซ้ายได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก แปด หลักหน่วยได้ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม มัดรวมกันแล้วได้ข้อมูลชุดสองตัวอยู่ด้านล่างทุกท่าน ใครชอบก็แคปหน้าจอไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติม ถัดมาครับเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดเจ้ฝนคนโคราช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มาสองตัวนะครับ มีเก้าเข้าสิบมีศูนย์เข้าหน่วยแถมเลขหกมาด้วย สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสองเจ็ดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองเจ็ด วันที่ก็จะอยู่ด้านล่าง หนึ่งทับหกทับหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางสูตรมัดรวมนะครับ เด่นบนสูตรหนึ่งกับเด่นบนสูตรสาม สูตรอยู่ด้านบนทุกท่านสูตรหนึ่งได้หกเจ็ดแปดเก้า สูตรฝั่งทางขวาได้ขออภัยสูตรฝั่งทางขวาถูกต้องแล้วนะครับ ได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง มัดรวมกันแล้วอยู่ด้านล่างนะครับ อาจารย์บอกว่า เด่นบนชนเก้า ต่อมาครับเป็นข้อมูลล่างนะครับ เด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวของแอดกลม งวดที่ผ่านมามาสองตัวนะครับ มีศูนย์กับหกหวยออกหกศูนย์ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มีเลขเจ็ดงวดที่ออกหนึ่งเจ็ด งวดใหม่ได้ศูนย์สามสี่ห้าทุกท่าน ศูนย์สามสี่ห้า เด่นล่างเลขเด่นสี่ตัวแอดกลมเกตนุช ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ